เจ้าหน้าที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีและฝ่ายความมั่นคงหารือเพื่อหาทางช่วยเหลือชาวบ้านสุขเกษมหมู่ สิบสี่ ตำบลคันไร่อำเภอสิรินธรจำนวน เจ็ด คนนะครับ เป็นหญิง ห้า คนชาย สอง คน หลังถูกทางการลาวจับกุมเมื่อช่วงเช้าวันนี้ ขณะเข้าไปเก็บเห็ดและหาของป่าบริเวณช่องบักทีซึ่งเป็นช่องทางธรรมชาติ ระหว่างบ้านห้วยวังลม ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธร กับบ้านทุ่งกว้าง เมืองโพนทอง แขวงจำปาสักประเทศลาว ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทและอยู่ระหว่างการปักปันเขตแดน นายวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าทางการลาวดำเนินคดีฐานเข้าเมืองผิดกฎหมาย ซึ่งหลังเสร็จสิ้นตามกระบวนการแล้ว อาจจะกักตัวสังเกตอาการโควิดเป็นเวลา สิบสี่ วัน หรือส่งมาให้ทางการไทยรับไปกักตัวนะครับ ล่าสุดขณะนี้ทางการลาวได้ส่งตัวทั้ง เจ็ด คนไปที่ศูนย์กักตัวสังเกตอาการโควิด สิบเก้า เมืองประทุมพรแขวงจำปาสัก จากนั้นจะส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองประจำด่านสากลวังเตาเมืองโพนทอง และก็เตรียมผลักดันทั้งหมดกลับไทยตามข้อตกลงของสองประเทศครับ